สดสดเลยครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาตามความฝันของปู่แก้วมรกตครับพี่น้องเนาะเฮาก็มาตามความฝันของท่านครับพี่น้องเนาะหลังจากท่านปล่อยเลขขันน้ำมนต์ออกไปแล้วครับพี่น้องเฮาก็มาตามความฝันไปในกันกับบ่าวเชียงคานครับพี่น้องเนาะของปู่แก้วมรกตครับพี่น้องเฮาก็มาตามด้วยกันนะว่าปู่แก้วฝันในยังครับพี่น้องเฮาก็มาตามไปพร้อมๆกันกับบ่าวเชียงคานครับพี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นครั้งแรกครับพี่น้องที่มาตามความฝันของปู่แก้วมรกตอยู่ที่สำนักปู่แก้วเนาะมื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาที่สำนักปู่แก้วครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาตามความฝันในกันกับบ่าวเชียงคานเดี๋ยวให้ปู่แก้วเว้าให้ฟังเนาะว่าฝันในยังครับพี่น้องเนาะ
ในงวดนี้เลย
ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณอำพล Channel น้องแนน Channel แล้วก็บ่าวจังการ Channel ที่อยู่ไกลแค่ไหนก็ตามติด แล้วขอโทษงวดที่ผ่านมาให้ไปสองศูนย์แต่กลับเป็นสองหนึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร แล้วก็ยังมาย้ำอีกว่าให้ซื้อตัวนี้แหละวันที่หวยออก แต่ก็ยังหนีแต้มอยู่ แต่งวดนี้ ท่านก็มาย้ำอีก มาบอกว่า เลขงวดนี้ก็คือเขียน เขียนแล้วยื่นให้ท่าน เขียนตัวนี้
เจ็ดสี่หนึ่ง
เขียนตัวนี้ ยื่นให้ท่าน
เขียนว่าเจ็ดสี่หนึ่งนะครับ
แล้วยื่นให้ท่าน ท่านบอกก็เลยบอกว่ามันออกไปแล้ว มันออกไปเมื่อวันพุธ แล้วทำยังไง มันออกไปแล้ว มันเป็นตัวเดียวกัน ท่านก็บอกว่า ท่านชี้ตรงนี้เลย ชี้ตัวนี้ ตัวเลขหนึ่ง มันออกไปแล้วก็เพิ่มสิ ท่านว่าอย่างนี้ ก็เอาขึ้นสิ
อืม อืม
ถ้าเป็นอย่างนั้น มันก็ต้องเป็นตัวนี้ ถ้าเอาขึ้น
เจ็ดสี่สอง
มันก็ต้องเป็นตัวนี้
เหมือนกับเลขขันน้ำมนต์เลย
เนี่ยมันจะเป็นอย่างตัวนี้
อืม
แล้วทีนี้ตอนนี้ก็ยังไม่เปลี่ยน หลังจากที่ท่านให้มาตลอดก็คือ หลังจากที่ให้ตัวนี้ แล้วเขียนให้ท่านท่านบอกว่า มันออกไปแล้วตัวนี้คือ วันพุธ ข้ามโขงข้ามไปแล้วแต่ที่นี้ ส่วนตัวนี้ท่านชี้เลขหนึ่งบอกว่า ก็มันออกไปแล้วก็ขึ้นไปสิเพิ่มขึ้นไปดิ ตัวเดียวเนี่ยท่านบอกงี้ ก็เลยปักที่ว่าตัวนี้ ตอนนี้ก็คือปักอยู่ตัวนี้อยู่
ให้ปู่แก้วเขียนให้ดูชัดๆเลยนะ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับสองมกราคมเป็นเลขความฝันของปู่แก้ว
เจ็ด สี่ สองเหมือนเดิมครับเป็นเลขความฝัน
เลขความฝันนะครับ
สี่สอง เจ็ดสี่สองแล้วก็สี่สองนะครับ สองศูนย์ครับ
ฟันธงเคาะเลยนะครับ
ปู่แก้วปล่อยแล้ว
อีก
ครับพี่น้องเนาะ
แน่นๆ
สองศูนย์เนี่ย มันไม่มา ที่บอกว่าสองศูนย์มันไม่มาเพราะเมื่อคืนนี้ อ่า เป็นพี่ชาย ลูกป้า ที่เสียชีวิตแล้วมาเมื่อคืนเนี่ย มาสองคน ตีเลยคือสองศูนย์จบ สั้นๆ
คนตายก็คือศูนย์นะปู่
ใช่มาสองคน แล้วมาใส่ใส่ชุดขาวมาแล้วก็หน้าโอ้ยขาวเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้พอตายไปแล้วหล่อขึ้นขาวเลย เขาก็ทักชื่อทักชื่อก็บอกว่าใช่ แล้วเขาเข้าไป ยังไงยังไงสองศูนย์ คือฟันได้ก่อน ถ้ามาแบบนี้ แค่แนวทางนะครับ เอาเป็นแนวทาง สนับสนุนรัฐบาลไทย แต่ก็ เอามาแล้วใบหนึ่ง ตรงๆ เจ็ด สี่สอง
ขนาดปู่แก้วท่านยังอดไม่ได้ที่จะเสี่ยงโชคนะครับ จัดมาแล้วหนึ่งใบนะครับท่านผู้ชมเจ็ดสี่สอง อืม
เพราะ ความฝัน มันเหมือนกับเป็นจริง เพราะสะดุ้งตื่นขึ้นมาต้องรีบดูรีบดูหวยลาว ว่าตัวไหนมันออกแต่ที่จริงแล้วก็คือ มันจะออกตัวนี้หวยลาววันพุธที่ผ่านมา ก็ฝันพอฝันปุ๊บมาดูปุ๊บเอ้ามันออกไปแล้วพอออกไปแล้วไปฝันอีกอ้าวถ้ามันออกไปแล้ว แล้วตัวนี้มันก็ตัวเดียวกันทำยังไงบอกเขาก็ชี้ให้ชี้บอกว่า ถ้ามันออกไปแล้วก็เพิ่มสิเพิ่มก็เลยเป็นตัวนี้
อืม
ก็เลยปักหลักตัวนี้ คือเพิ่ม
ปู่ก็เลยมั่นใจกว่าเดิมว่าถ้าเพิ่มก็คือเพิ่มหนึ่งก็ต้องเป็นสี่สอง
ใช่ เพราะว่าไม่ได้ชี้ใส่ตัวนี้ตัวนี้ชี้ใส่ตัวตัวตัวนี้เลขหนึ่ง ชี้ใส่ตัวนี้ ถ้ามันออกไปแล้วก็เพิ่มสิ อันว่าอย่างนี้
อืม ชัดเจนนะครับปู่ท่านบอก ในฝันปู่แก้วเต็มๆนะครับ
แต่ก็น่าติดตามน่าลุ้น แต่ก็อย่าลืม อ่าวนๆหน่อย วนๆเอาหน่อย
แค่นี้
ก็มีแค่นี้ ความฝันสั้นๆได้ใจความ
เอาเนื้อเนื้อเน้นเน้น ปู่ให้แบบแข็งๆเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วที่สำคัญปู่ก็จัดมาเรียบร้อยแล้วเจ็ดสี่สองรัฐบาล
ใช่หนึ่งใบ แต่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ก็
ห้องน้ำยังเข้าไม่ได้ ห้องน้ำอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวได้ตรงนี้เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวว่าไอ้
แต่ก็ ให้ ดูและพินิจพิจารณาดูว่างวดที่แล้วอะไรนะ สองศูนย์หางเดียวที่ให้ไป
ออกสองหนึ่ง
ออกสองหนึ่งเฉย และงวดนี้ก็เหมือนกัน พิจารณาเอาว่า มันเป็นยังไง
เลขปู่แก้วก็ไม่ได้ใกล้ได้ไกลหนีห่างจากความเป็นจริงนะครับท่านผู้ชมแค่แต้มเดียวเท่านั้นเอง
ใช่
แล้วก็ทุกๆงวดที่ปู่แก้วปล่อยตัวเลขไปแต้มเดียวจริงๆ
มันมันมันทุกครั้ง
ทุกครั้งเลย
มันจะวนมันจะวนด้วย
อืม
ไม่แน่นะถ้าวนไม่แน่อาจตัวนี้มันกับตัวนี้มันจะวน ไม่แน่มันสลับได้ก็คือให้วนเอา
อืม เนื้อเน้นๆนะครับ ของรัฐบาลไทยนะครับวันนี้ปู่แก้วก็ มาเล่าความฝันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชครัฐบาลไทยนะครับ ต้อนรับปีใหม่เลยนะครับงวดแรกของปีหกแปดนะครับสองมกราคมหกแปด ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆนะครับกับ เลขความฝันปู่แก้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมกับบ่าวเชียงคานและก็น้องแนนนะครับ ต้อง กราบขอบพระคุณปู่แก้วเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่มาให้แนวทางตัวเลข
ครับ
แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ช่องลำพล Channel และบ่าวเชียงคานมาโดยตลอด ขอสวัสดีปีใหม่โชคดีเฮงๆรวยๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับผม
สาธุ